โอ้โหปอกมะพร้าวไม่ได้เลย เอาอีกแล้วนะ
เอา มาหลอดมา
จะแย่งทุกคนกินเลยพี่ปังกินก่อน
โอ้ยไหลแล้ว ไปเอาหลอดมาก่อนนะหก
นี่จะกินแล้วรอก่อน
นี่
อันนี้ให้กินเนื้อ อ้าว
ยังไม่ช้อนตักเลย
<laughs> แท้เองเลยเหรอ ตุ๊กตาผีสิง
พอยังอ่ะจะได้มา
มานี่มาแสนดีนี่มีเนื้อ มาเร็ว
เห็นดี
นี่
นี่เนื้อพร้าวนี่เห็นดี มา
นี่คอย
คอย อ่ะปิดโออม
อ๋อคาบมาด้วย เอาไม่เห็นว่าคาบมา
อันนี้นี่อากินนี่คอย
คอย
ก่อน นี่เอานี่เนื้อเนี่ยเนื้อวางก่อนหวงในปากดูสิ
ดู ห่วงในปากอ้าว
เอา มาวางก่อนเอามาอันนี้ ให้จนหมดแล้วอ่ะ
ใช่
มาอันนี้เนื้อนี่
คอย
คอย ขอมือซ้าย ไฟหมูไฟมือ
ไม่เคยจะเต็มใจทำให้หรอก
ไม่เคยเต็มใจทำ คนร่วงก่อน โอ้
ให้อีกชิ้นเดียวพอ
ชอบก็เกินมะพร้าวเนี่ย โอ้ยุงมาแล้วเนี่ยยุง
พอแล้ว
แล้วแสนดีกินเยอะแล้วอ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวขนร่วง พอแล้ว
แสนดีกินเยอะแล้ว
นี่ประกัดนี่เอาแทะนี่มา แทะของตัวเอง
มันก็รู้ว่ามันหมด ครับ
อ๋อต้องใช้ฟันขูดเอา
อร่อยไหมอ่ะ นัว
เมามันไปแล้ว